งูทิฟฟานี่บลู โผล่อ่างทอง พบหน้าบ้านของอดีตปศุสัตว์จังหวัด เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยจับ ส่องเลขที่บ้านลุ้นหวย เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบนาที นางสาววรฐา ตะเพียนทอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยจุดโพธิ์ทอง ทีมช่วยเหลือสัตว์เลื้อยคลานจังหวัดอ่างทอง ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจับงูทิฟฟานี่บลู ที่บริเวณกลางสวน แอบซุกซ่อนตัวอยู่ในโคนต้นพุทราหน้าบ้าน เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลไผ่จำศีล อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จึงเดินทางไปตรวจสอบ พบนายสืบสวัสดิ์ ภาคพิบูลย์ อดีตปศุสัตว์จังหวัด กล่าวว่า ได้พบงูสีฟ้าตัวขนาดนิ้วชี้ ยาวประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร อาศัยอยู่บริเวณโคนต้นพุทรา ที่มีกระถางต้นไม้ล้อมรอบอยู่ที่หน้าบ้าน พบตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา เห็นซุกตัวอาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวมานาน จึงรุดไปตรวจสอบ พบว่าเป็นงูทิฟฟานี่บลู มีพิษร้ายแรง จึงแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย จับออกไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชน เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สำหรับงูทิฟฟานี่บลูเป็นงูหายากมาก จัดอยู่ในงูเขียวหางไหม้ ที่สีแปรผันเป็นสีฟ้า หรือเรียกว่าทิฟฟานี่บลู เป็นสัตว์มีพิษต่อระบบประสาท คล้ายกับงูเห่าที่เป็นตัวสีดำ มีบางตัวเป็นสีขาว เรียกว่างูเห่าเผือก ซึ่งงูตัวนี้เป็นสีฟ้า เรียกว่าทิฟฟานี่บลู หาได้ยากมาก แท้จริงคืองูเขียวที่เป็นสีฟ้า จึงได้จับใส่ถุงที่เตรียมมานำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ขณะที่คอหวยหลังทราบข่าวต่างก็ไม่พลาดส่งเลขที่บ้านนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หวังเสี่ยงโชค ซึ่งเลขที่น่าสนใจคือ สี่เจ็ด หกสี่เจ็ด สี่ศูนย์ ห้าศูนย์